สวัสดีครับเพื่อนๆยางเริ่มออกใบใหม่นิดนึงนะเพื่อน เมื่อวานนึกว่าฝนจะตก ออกบอเจ เรายังไม่ปิดหน้ายางนะ ใบร่วงนะเพื่อน ตรงนี้ เปิดน้ำช่วยนิดนึงตรงนี้ โอ้ปกติต้นนี้ไม่ค่อยออกนะ กี่เมตรเจ้นี่ สองสาม สามมีดเนาะเพื่อนเนี่ย โอ้ตัวนี้เพื่อน ดู น่าสนน่าสน เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูเนาะ นี่ครับไหน แต่อันนี้มันถ้วยใหญ่นะเพื่อนดู ถ้วยใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่
ปกติถ้วยเล็ก
ปกติตัว จะเป็นตัวเล็ก
นี่
อืม
ปกติถ้วยขนาดนี้
เออปกติตัวเล็กนะตัวนี้ใหญ่มากนะเพื่อนนะดู ใบยังไม่ออกนะเพื่อนนะ ดูตัวนี้โอ้โหโอ้ ตัวนี้ปกติได้ สามสี่ถ้วยเลยนี่เนี่ย ได้เยอะมากนะเพื่อนเนี่ยถ้าถ้วยเล็กเนี่ยเกือบ น่าจะครึ่งอ่ะ ก็เลย เห็น วันนี้ออกเนาะนี่ออกดี ออกดีมาก ปกติตัวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยออก เราเพิ่งฉีดได้ สามวันนะเพื่อน นี้ก็เลยมีความคิดเนาะเห็นแม่บ้านเขาไปขายอะไรนะ ไปขายยางขายยาง ราคา น่าจะยี่สิบห้าแล้วมั้งได้ยินข่าวเนาะ คือปริมาณยางเราได้น้อยลงแต่เราได้จำนวนเงินมากขึ้นนะเพื่อนๆเลยแบบ เอออยากทำยางผ่าแล้งนะเพื่อนเนาะ ก็เลยเมื่อวานเลยมามามารื้อระบบไอ้ตัวนี้เป็น สายที่เรา เนี่ยสายที่ เราวางตอนยางเล็กนะเพื่อนเนี่ยสปริงเกอร์เล็ก สปริงเกอร์ตัวหัวเล็กเนี่ยที่วางตามต้นยางแต่ก่อนนะเพื่อนนะ ก็เลยมาดึงมันก็มีขาดมีอะไรเนาะ คิดว่าจะทำ ระบบน้ำนะเพื่อนหรือฟื้นระบบน้ำขึ้นมาใหม่เนาะเพื่อน เราจะ ไอ้ทำยางผ่าแล้งนะ และส่วนมากตอนหน้าฝนเราก็ไม่ได้กรีดนะเพื่อนๆเพราะว่า ไอ หนึ่งเราเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็มันเหมือนแบบ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมา เพื่อนๆหัวสปริงเกอร์ตัวเดิมนะ สามร้อยหกสิบองศาตัวนี้น่าจะ น้ำน่าจะร้อย มันจะมีปริมาณน้ำนะเพื่อนๆ น่าจะร้อยถึงไหมหกสิบ ไม่แน่ใจนะต้องไปทวนอีกที น่าจะหกสิบลิตรต่อชั่วโมงแหละประมาณประมาณนี้นะเพื่อนๆ เราจะใช้หัวเล็กอันนี้ พี สิบหก มิลนะนี่เป็น พี อี เก่านะ มันก็โดนหนูกัดโดนอะไรบ้างเนาะ ก็ว่าจะรื้อฟื้นทำ ไอ้ เคลียร์ระบบไอ้ใหม่นะเพื่อนๆเนาะ อู้ตัวนี้ก็ออกดีมากเลย ถือว่าออกนะเพื่อนนะ ว่าถ้าสามมีดขนาดนี้ก็โอเคอะถ้าถ้วยเล็กมันเต็มแล้วนะเนี่ยถ้วยเล็กตัวเก่านะ ตัวเก่าถ้วยเล็กนะเราเปลี่ยนถ้วยใหม่แรงนะ แล้วก็ เราจะเพิ่มอยู่อีก สามอย่างนะตอนนี้เรามีปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนะเพื่อนๆเนาะ ขี้หมูอัดเม็ด เนี่ยเนี่ย ไอเนี่ย เป็นปุ๋ยเนาะเนี่ยตรงเพื่อน จะได้ตรงที่เราไม่ได้ขุดฝังนะเพื่อนๆทีนี้พอมันแล้งแล้วมันก็ มันแห้งหน้าดินแล้วก็ปุ๋ยมันก็อยู่บนดินเนาะมันก็ ไม่มีความชื้นเนาะ รากฝอยที่มันมากินก่อนก็ อะไรนะแห้งไปนะ แต่ถ้าเราขุดกลบโอเคเลยเนี่ยใส่ปลายแล้วนะ เนี่ย เนี่ยราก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 ยางเก่ามันก็อันนี้หมดแล้วเพื่อน มันโดนโดนโดน โดนแดดมันก็หมดความชื้นแล้วนะ เนี่ยรากเก่ายางทั้งนั้นเลยเพื่อน แต่ถ้าเราขุดฝังนะ ความชื้นมันจะอยู่แล้วรากมันจะกินหากินได้ตลอดเนาะ เนี่ยเหมือนตรงนี้นะเพื่อนนะ ตรงนี้มันเป็นก๊อกประปานะเราไม่ได้ต่อรถนะ ดูตรงที่ก๊อกประปาแล้วก็ ใบมันจะออกปริมาณน้ำยางมันจะออกต่างกันนะเพื่อนๆดู ก็เลยแล้วที่ตัวที่อยู่หลังห้องน้ำฝั่งนู้น มันจะ ใบเขาจะขึ้นไวอ่ะขึ้นไวแล้วปริมาณน้ำยางแบบ เกือบ ผมว่าน่าจะสองเท่าอ่ะ สองเท่าของไอตัวทั่วๆไปอ่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยแบบ ลองจะคิดว่าจะทำระบบน้ำ ตัวเดิมมาแล้วก็ น้ำหยดที่ผมทำพวก มันสำปะหลังอะไรน้ำหยดน้ำพุ่งก็มีหมดนะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะ สรุปว่าจะเอาแบบไหนเนาะเพื่อนๆเนาะ มีทั้งน้ำหยดทั้งน้ำพุ่งสปริงเกอร์ ตัวเล็ก สปริงเกอร์แบบเสียบ พี อี สปริงเกอร์แบบขาตั้งตัวนี้ผมก็ สปริงเกอร์ปลูกพริกเก่านะสี่ไร่นะสปริงเกอร์แบบนี้ ตัวแบบนี้ สปริงเกอร์ตัวกลางตัวเล็กตัวสองนิ้วผมก็มีเนาะ ดูเพื่อนๆดูความสมบูรณ์ของใบนะเพื่อนๆใบยางที่มันออกมาใหม่นะ ออกมาใหม่ๆนี่แบบมันวาวเลยอะเพื่อนๆ ขนาดมัน ยังไม่เจอฝนนะยังไม่เจอฝนสักรอบนะ ให้เพื่อนๆดูไอ้ ใบนะ ใบหลังจากที่เราฉีดไปหนึ่งรอบนะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นใบเก่าเพื่อน พอเราฉีดแล้วเขาจะยืดออกดูเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยส่วนส่วนที่เขายืดออก ตัวนี้ตัวใบเก่านะ เนี่ย ตัวนี้จะเห็นชัดกว่านะเพื่อนเนาะเนี่ย ตัวนี้หนึ่งหนึ่งตัวเก่านะตัวนี้แล้วก็ตัวใหม่นะเพื่อนๆดู การออกของเขา เราเริ่มทำความสะอาดสวนแล้วนะเพื่อนๆร่องยาง เพื่อที่จะขั้นตอนต่อไปเนาะ แล้วก็เหมือนที่คุยไว้เนาะเราจะลง ระบบน้ำนะเพื่อนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาน้ำหยดหรือน้ำพุ่งเนาะ เนี่ยคือ สายตัวเก่ามันนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ระบบสปริงเกอร์อยู่ทั่วเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆตั้งแต่เราปลูกมันเนาะ ตั้งแต่เราปลูกมันตัวนี้น่าจะเป็นพวกสายน้ำพุ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้เราน่าจะใช้กับสวนยางได้เพราะว่ายางเขาไม่ต้องการแบบ ความละเอียดน้ำเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเราต้อง เราน่าจะได้ครึ่งสวนแล้วเนาะ เราต้องไปขายของแล้วนะเพื่อนๆแม่บ้านเขาล่วงหน้าไปกับลูกชายแล้ว โอเคมีเพิ่มเติมนิดนึง ที่ว่า ทำไมแรงบันดาลใจเออ อยากทำระบบน้ำเพื่อนๆดูหลังห้องน้ำนะเพื่อน ใบเขายังไม่ร่วงนะ แล้วก็มันเขาจะมีใบใหม่แบบขึ้นมาใบใบใบเก่ายังไม่ร่วงใช่ไหม มีใบแก่ ใบร่วงแล้วก็มีใบใหม่ขึ้นมาเลยนะเพื่อนนะ แล้วก็ให้ดู ปริมาณน้ำยางเนาะ เนี่ยเพื่อนๆหน้าต้นปกติเนี่ยยังเหลือพื้นเนี่ย สามมีดมันแรงเนาะเพิ่งใบออก เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไอ้ต้นที่ หลังห้องน้ำเนาะ เพื่อนดู สายน้ำหยดนะเพื่อนๆสายน้ำหยดสายน้ำพุ่ง สปริงเกอร์ตัวนี้หนึ่งนิ้วนะปั๊มเครื่องสูบตีม เป็นห้องทดลองเนาะเพื่อนๆจะรกหน่อย <laughs> นี่ รถดำนา ปุ๋ย ขี้หมูใส่ ใส่ยางใส่ข้าวที่ให้เพื่อนๆดู ตัวนี้ก็ สปริงเกอร์สองนิ้วนะเพื่อนๆ คือมีทุกอย่างเนาะ รถพรวน คือ บางทีเราก็ ยังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่คือบางทีเราเอามาเพื่อรู้เนาะเพื่อนๆเพื่อเรียนรู้เนาะโอเคครับ ตัวนี้ สี่ห้าต้นเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นต้นเสริมนะเพื่อนๆนะ คือเราเนี่ยที่เราสับคือเราเราจะเอาแค่จุดนี้ที่ตรงมัน ตัวเดิมมันแล้วตัวนี้มันเป็น ต้นที่เสริมมาปลูกที่หลังนะ หลังเป็นปีสองปีนะเพื่อนๆแต่เขาโตกว่าแล้วนะดูเพื่อน ดูปริมาณน้ำยางเขา เนี่ยกับที่เมื่อกี้นะ ตัวนี้กรีดสองสองสองถ้วยด้วยสองหน้าด้วยดูเพื่อน นั่นคือ ดูเพื่อน เนี่ย สองหน้านะเพื่อนนะ ปริมาณน้ำยางเขาดูใบเขา ปกติเนาะ แล้วดูใบเพื่อนๆที่ข้างๆเนาะที่ไม่มีน้ำอ่ะเพื่อนๆดู โอเคเนาะ คอยดูว่าเราจะทำได้ประมาณไหนนะเพื่อนๆโอเคติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
พี่จ้าหลอกและน้องจ้าเลือดโทวิว่า